โอ้ มื้อนี้คนดัง สิมาดังไฟเฮ็ดกินสู่กินเด้อ
คนดังแกคนดังอยู่นี่นะคะ ดังดังผู้ คนจนใหม่เบิดจะดังบรัง
ดังไฟ สบายด
สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะ
ีสบายดีตอนบ่ายเด้อทุกคนตอนบ่ายตอนเที่ยงนะ
บ่าย
อ๋อมันกำลังสิเที่ยงว่าผิด ตอนเที่ยง สิพากันลงมาเฮ็ด
ว่าไม่เที่ยงหรอก
ปิกนิกอยู่ตูบทุกคน ตอนนี้นะเฮากำลังดังไฟอยู่ ปิกนิกตับบักหุ่งปิ้งปลาอยู่ในสระแล้วนี่เองแห่ท่านได้คิดอยู่ มื้อนี้สิปิ้งลูกชิ้นไปก่อนพี่น้องมื้อหน้าจังสิอันพาลงมาปิ้งปลาเอาเตาลงมาไว้พี่เลยได้นี่
ปิกนิกที่ตูบตำนานพี่น้อง
ตำนานหยังอีก
มงกุฎ มงกุฎเนี่ยอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานน่ะจำ
ฮะ
เอาก็อย่างมงกุฎอยู่ได้
เอาเดี๋ยวก็ไป
กับตรงนี้แต่ว่าหลายๆช่องก็มาถ่ายแต่ในนี่
อ๋อ
เอาเดี๋ยวก็ไป
นี่ รับแขกด้วยจ้าช่วงนี้ว่างช่วงนี้ว่างมือหันปิดปิดบริการมือหนึ่งป้าดเด็ดอีชุมเจ้า
อี อีโดนด่ากันได้นี่
เอาอีกแล้ว โบเกี่ยวกับตูบหนูเด้อ เรานี่ ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ได้ยิน ติดไม่ติดติดไม่ติดนะคะบอติดโยนผ้าลงน้ำนะคะโอ้
ติดอยู่ดอกเจ้า ปะโถแห่งกระเต่าโซโซอยู่ อันนี้ลงมาปลาพี่เลยอันนี้ไม่รู้เราเห็ดอันนั้นเลย ห่างมันเลยเราปั่นแบบมันใส่เอง
เขาออกไปเดินแล้วปิ่งน้ำแห้งเบิดเทนป่าแล้ว
อุ้ย พี่น้องเบิ่งป่า ลอยเรือหรือทัดอยู่
ไปล้างมือไปล้าง
น้ำใสๆ ตำบักหุ่งจ้ะป้าปายาปอกปอก เมื่อนี้ ปิดห่านที่จริงเขาเคยบอกกันไว้ว่าทุกๆวันอาทิตย์น่ะให้เซาแสงเราปิดห่านเนาะบ่แม่นว่าบ่ให้หาเงินพี่น้องอยากให้นางพักผ่อนแหน่ ให้เจ้าของได้พักผ่อนเพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกทางกลางเว้นกลางคืนเฮ็ดขอกเฮ็ดเค้กอันนี้เวลาซักผ้าซักหยังก็บ่มีเนาะก็เลยเว้ากันว่าอยากให้หยุดวันอาทิตย์ ปิดห้านแบบยามมื้อเช้าเฮาพัดเมื่อขายอยู่ตลาดแล้วสินะทุกคนเนาะแล้ว
ตื่นแต่ดึก
เออตื่นตีสี่ป่านยังบ่ได้พากันนอนอยู่เด้
ตีสามจ้า
ตีสามกว่าๆเนาะ
มาไปหน่อยมายังวะ
เออมากินปิ้งลูกชิ้นเฮ้เจ้าว่าลูกชิ้นบูดบ่จักวะ บ่ฮู้เลยพี่น้องตั้งแต่ซ่อนขายเครื่องแต่ว่าเฮาอยู่ในฟิตอยู่แล้วมันดนแหละบ่ได้อยากขายแล้วเอาลองมาปิ้งเบิ่งคันมันเสียก็บ่กินเนาะ
ใครนะหัวเกรียนนะ สบายดี
ขึ้นโลแท้เอ้ย เอ้ยสุดโล สุดโลใส่ตูดแล้วเนี่ย
ทรงผมนี่คือไดเราปีน
ขึ้นขึ้นขึ้น อันนี้คือแขกรับเชิญของซอนเดินนี่เด้อ น้องจ่อยมาแล้วหนึ่งท่าน เมื่อนี้อยู่น้ำกันโฮมตุ่มโฮมเจลยังเกาะลูกหลานได้นี่นะ บรรดาลูกหลานที่จริงซ่อนแสนหาเออรอยนะแต่ว่าเรายังเมื่อเมียนเฮือนบ่แล้วอยู่ มากินตำบักหุ่งซุ่มอยู่ตุ
เหลือแต่อลิส
แล้วเมื่อนี้นางก็เลยอันปิดห่านแล้วมาตำบักหุ่งพุ่นแหละค่ำๆเมื่อเฮ็ดเค้กพี่น้อง
หาซักผ้าเรียบร้อยจ้า
สักผ้าคอยหาสักเมื่อวานเนี่ย นี่ไงมาแล้วท่านที่สองคือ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  เธอแสงโก้ขนาดมาโอนรถซานางทากินแต่วันนี้
เฮ้ยอยา
ระวังมันขาดเด้
อยาอยามา
นั่งรถค่ะมันบอันนั้นดอกค่ะมันขาด วันนี้ให้น้าเป็นเซฟนะคะ
วานกับต่ำ
แซ่บไหมเพื่อนบอกว่าปลาแดกอันนี้เพื่อนแซ่บแต่ว่าซ่อนบ่ทันได้เคยกินน้ำเราเด็กก็เลยให้เราเอามาลองตำสู่กินเบิ่ง
เด็กอยู่ในอันเซเว่นนะอันนี้
โบอันเขาเจ้าฝากมาให้เรา
อืม
เห็นเพื่อนว่าแซ่บเท่แซ่บวะ มื้อนี้ก็เลยให้เราโซฟีมือพอ อันนี้มาคุ้งในขั้นสระนี่เด้อพี่น้อง ไม่ได้ซื้อหนาฝนนี่บ่ได้ซื้อดอกมันหลาย หนาแรงนะคันไผมีหลายนะโอ้ยซ้ำสิเอาเงิน สบายขนาดนี้
โกปัน
ขยันนั้น
ลิง
เออขยันเฟขาดเด้ฮะ
คือว่าป่ายมัน เอาโขบไม่คิดเอา
เออได้ได้เต่าคอยลงมาไว้แล้วมื้อหน้าจังปิ้ง ว่าสีทยอยเอาป่าในนี่ขึ้นมาขายไปนำพี่น้องเพราะว่ามันหลายเข่ามันก็ใกล้สิออกเลยเดี๋ยวพัดน้ำแห้ง
อาทิตย์หน้าเอาแล้วแหละ
แม่น
ฝนบ่ตก
แต่ว่าคันไหเข่าออกจังน้อยนี่พอดีได้มันมันมันได้กินเกสรเขาแล้วเราก็อยากเริ่มขายนำ คันแม่นเอาไปลงตลาดคือสิได้ขายดีมื้อเช้านี่บ่ได้มีผู้ใด
มีมีแต่กบ
อัน ขายเลยปลาเค็งหั่นน่ะ
กบลายบ่องสัน
อืม
คัน
กบนะสับลายถือพวก
อืม
ลายกบปินลาย
คันเฮาขายช่วงที่แบบว่าปลาบ่ได้ลงรีฝนบ่ตกแบบนี้ได้ขายพี่น้องเขาบ่มีปลากิน ปลาเค็งนะมันได้ขายดี คันถึกช่วงปลาลงรีแล้วผู้ใดก็มีแล้วแล้วซาด
นั่นแหละอร่อยอยู่ อืมอืม
คิดว่าลูก <laughs> บรรยากาศดีดีอยู่หน้าตูบเบิ่ง เขาปลาลีกำลังออก มันออกจนมันก้มเริ่มสิพ่อเหมาเลยนี่ค่ะว้าโถ เขาปลาแหล่นะกำลังเริ่มเรืองเด้พี่น้องปาดเขาเจ้าจะเกี่ยวก่อนเฮาและแสง พี่
มาเลยแล้วสุดถุง
พอมาเอาแล้วนะชู
สุดเลย
บ่ได้สิทำ
แนมไม้คือสบายหูสบายตาค่ะ เขียวกระจีเต็ม
ช่วงพ้นพอดี
จากธงหน้าสีเขียวนี่พี่น้องเขียวกระจีสิเปลี่ยนเป็น สีเหลืองทองแล้วนะทุ่งนาสิกลายเป็นสีเหลืองทองแล้วเขากำลังสีสุกหอดฤดูการเก็บเกี่ยวโอ้ย ขอรถขี้ง้อหลังจากที่เฮาแล้วเขานี่มัน
โอ้บักฮุงเจ้าไปเอานะคะนะ
จ้ะ
อันนี้ของใคร
แล้วเขาทุกอย่างแถวนี้ก็คือสิเปลี่ยนไป
ขโมยนะนี่ของใคร
กลายเป็นภาพบรรยากาศที่แห้งแล้ง
กินได้ไหม
แซ่บแซ่บแซ่บจะเพจะแซ่บแซ่บถึงสวง
<laughs> ตกใจดิ ผู้ดีผู้ดีได้เคยแวบ
เมื่อวานนี่ก็ต่ำเขาจุ่ม
เป็นหยัง
เค็ม
ไม่ฉุก
บ่แม่นเหือหยาดลงไปใส่บ่ว่าเซ็ง
เค็มซะ
<laughs> อย่าเอาข้างไปใกล้เลยเด้อค่ะ <laughs> ว่าบาปแล้วแหละ อืม
ความอร่อย เค็มโหด
เจ้าต่ำปะในก็น่าจะเผ็ดอยู่มั้ง
นะ
มักพริกอันนี้มันเผ็ดได้ เอาเผ็ดนั่นแหละมันจังอยากหายอยากห้องจังอยากตีกันไปนำ
คิดไป เดี๋ยวค่อยตามอันนั้นย่างสุกก่อน
จ้ะ
ขี้
จะซิมเบิ่ง
อุ้ยมันคือมีดอกน้
มันสมแล้วบ่จากซ้ำค่ะ
ลูกชิ้นยัง
ฮะ บ่บอก ให้เดา
มีลูกชิ้นชีสอยู่
ลูกชิ้นกบเด้นี่นะ
เขาอยากกินลูกชิ้นปลารส
ลูกชิ้นชีสบักคำซิมมึงจะว่ามันสมบ่จ้ะวะ ถ้ามันสมก็กินแล้วเด้ออย่าปากเด้อ <laughs> อันนี้มันฟิตไว้โดนเติบแล้วในช่วงที่เอาขายอ่ะ กินกินหอม คอยก็อยากซิมคือกัน
อุ้ยลืมเก็บไปให้ป้าเนาะแกเรา
รอเลยอ่ะ เออลอยอ่ะเอามาเด็ดให้ป่าพี่ลูก
ลืม แกะไปเลยนะ อืม
นั่งตรงนี้นะ อืมคือเก่า บอกคือแต่ฮอต
ยังน้ำตาลก็ใส่ไปแล้วนะคะนี่ปลา ไม่ใช่ปลานะคะอันนี้เป็นปลาแหลกกระปุกนะคะ
ปลาร้ากินแล้วมันจะไม่มีแหง
ใส่ไปช้อนหนึ่ง
บอกแล้ว
สองช้อน สามช้อนเอาเค็มๆบ่สู
คือข้าวแท้
เอา
อืมเอาแสบหันแหละ
อันนี้ไม่เค็มเท่าไหร่
ติดตุบยังเสียงเยอะ
อย่าเราเหี่ยวเหี่ยบ่
ใส่หลายก็แซ่บ
ใส่บอลโอ้ ระวังกระป๋อมออกเด้อ มันแดดนะ
แบบนี้
อืม เร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้ว เอาไปกินก่อนกันได้ลูกเอ้ย อย่าน้ำลายเจ้าเฮ
อยากเบิดปอดมาเบิ่งมัน ก่อน
เอามาหลายฉันเห็นหลายใส่หลายจ้ะ
บาใส่เบิดติ โคตรเท่แสง
ห่วยมันสมเลยพี่
โคกใหม่เด้อจ้าโคกใหม่จากพี่นายนะคะ สปอนเซอร์ขอบคุณเด้อพี่นาย ตั้งแต่ได้โคกใหม่มานี่ก็ตำแซ่บแซ่บ
ตามดูมันบอล
ตำดูอยู่แต่ว่า ถ่ายคลิปดูบ่ตอนตำดูอยู่
ตามแค่ผู้ชายคนหลายกว่า
พักนี้ก็ จ้ะ
มาเยอะๆจ้าพี่น้องจ้า โอเบิกซีมได้สูง
บ่ต้องซีมคิดว่าแซ่บแล้วก็พอ ใช่ไหม
มันจบบ่ได้
เอา เจ้าของซีมกัน ต้องแซ่บเข้าไป
ปรุงรสให้แซ่บเนาะใส่มะละกอลงไป
เออซีมมาอยู่มังหงแล้วมันอันนั้นเด้อ โอเคอยู่ อากาศร้อนๆลงมานั่งอยู่ตูบนี่เย็นเย็นนะสุเจ้า แต่ก็สิบ่เย็นเท่าหัวหายไปหน้าเที่ยงหลังนั่นเนาะ
ไม่ค่อยมีน้ำนะ
มีแต่แซ่บเด้อ
เยอะๆแกเยอะๆ
วันนี้
แสงกูมั่นใจเดี๋ยวมาชิมเนี่ย
ชิมอีกไหม
มาชิมดูทำ บักคำหูจักรสชาติยัง
ไม่ได้
บ่มีพริกชะ
บาโถ
มีแต่ไปเลย ใครเห็ดตอนมา
เจ้าจักผู้เดียว ชิมชิมทำ
ขาดอะไร
บ่นัว ใส่ปลาแดกอีกช้อนหนึ่ง
นางเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้แป้งนัวเยอะ
เอาปลาแดกมา
โอ้บ่เสือซิมอีกแล้วอ่ะซิมซิมน้อง เดี๋ยวนี้เก่งกินเผ็ดกินอย่างไรอืมพอดีแล้วอะ
เอากินเลย
เอา
แป้งนัว
ทำจะแบบนี้
ใส่ปลาร้าอีกไม่เค็มแต่ว่า
บ่ใส่ลายเด้อ
แต่ว่า
นิดหนึ่งพอดี
ครบสมพ่อมันบ่
อืม
เสียงมือเราใส่ทำเสียงได้มือเราใส่ระยานบ่ ถามว่าบ่กินน้ำเด้อว่าซั่น
เลยเลเวล
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ้ยหอมอ่ะหอมหุยหุย
ที่ได้จะขับเรียนน้ำหมู่พี่น้องบอกแก้วมา แต่สวรรค์
เราก็ว่าไพ่ถ้าถามหามื้อเช้าว่าจะบ่ได้ขายเครื่องบ่เล่าบ่เสียง เฮาว่าบ่ เออ
เอามันมามันเลยบอก
เออเราไปหาอย่างตลาดแต่เช้าเราไปแลกเงินมาเฮาอยู่ตลาดพุ่น
โอ้ มามาพี่น้องนี่จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ว่าบ่มีน้ำก็มีเลยดิ
ใช่เลย
มัน ตำมันมะละกอมันต้องเหยาะเหยาะเหยาะแล้วก็พอ
มันนอนหมดแล้วนี่
มันเละเลย
มันเผ็ดอยู่
มันพริกใส่บักหลายบ่เผ็ดบ่เผ็ดจะดุนบ่เผ็ด
แต่เขาคือเผ็ดว่ะ
เพราะนั้นว่าไอ้รุ่นด่าปิ่นด่าปิ่นมันบ่ได้เผ็ดจักนี้ค่ะ
ข่อยพี่เป็นผู้ปุ๋ยแม่เราบริปาน นี่จ้าปิ้งอันนี้ กินกับตำบักหุ่ง
มามาพี่น้อง ตั้งกล้องดี
ฮะ โอเคทุกคน
เฮ้ยยัง
เสร็จแล้วจ้าตำบักหุ่งกินกับผักบงแล้วก็ ปิ้งลูกชิ้นพี่น้องกินกับข้าวเหนียวมาเด้อมาเด้อเมนูอาหารเที่ยงบ่าย กินจ้า
อี
<laughs> ทันอยู่เอาเลย กิน อืมทันอยู่พอดีเออเปิดแล้วมันข้าง
เดี๋ยว ยัง
เอาบ่น้ำจิ้ม กินจิ้มตำบักหุ่งมึงดูลูก
ไม่ใช่ว่าตัวซีดนะ บ่มี มันมีอยู่ข้างล่าง
โอ้อยู่นี่ก็สิมีโอ้มือนี่สวยถั่วผู้โอ้โถ
หน้าเศร้า
อาบน้ำเสาคอยนะอาบยกโซ
มันก็เป็นน้ำแห้งอะไรจากจ้าอยู่แล้ว
<laughs> น้ำยังนะ
น้ำเมือ
น้ำเพื่อนนะ <laughs> ให้ก็น้ำแท่ง ท่านเว่าเอียงแล้วโอ้ คือมันเอียงก็ ช็อตฟิวมาก น้ำเหือซ้ำน้ำแท่ง
จักจะ
เจ้าก็สิเกิน แซ่บปะ
แซ่บให้ว่าแซ่บ
คันมันบูดก็อย่าว่าบูดได้ทำ
เนื้อน้ำจิ้ม
อ่ะอ่ะ จานเอื้อยผัดใส่อันนั้น
เดี๋ยวไปหนึ่ง
เออใส่ในขางพักนะให้ร้าน
ใช่แหละ
โอ้ยลมเย็นเย็น
ชิมแหละ
บ้านเราดีกว่าห้องแอร์
เรากำลังคืนตอนนี้แหละ
<laughs> บ่ข่อยบ่ได้ชิมหึกินหยังแปลกๆวะดมเบิ่งเจ้า เสียแล้ว
ก็แบบใช้ตู้บ่
เช่
ใส่ขางเลยเนาะ
อืม กลาดเลยกลาดรถเฮ็ดหยังเฮ็ด โอ้มื้อนี้ใส่เสื้อคู่กันอีกเด้อเฮ้ย บ่แล้วพวกส่งไอ้น้อง
ไม่ถือกัน
โอ้มีเสียกับอมรินทร์ใส่สีดำเป๊ะเลย
คนละส่วนบอกว่าจะสีดำจะเอาสีแดง
<laughs> โอ้ยฉันนี่เพื่อแตกต่างเลยคอยใส่สีขาวลายๆจักหน่อย
มีให้คู่
อืม
อืม
เกิดมาเพื่อแตกต่างหนนะ เพื่อเรียกว่าให้เฮาลดเฮาบ่คือหมู่ มีแล้วมีแล้ว
อืมไม่อยากรู้แล้ว เธอบ่ได้เปิดห้างบ่ ราคา
คือสีแซ่บ
วันอาทิตย์ก็หยุดเถอะ
บ่ได้เปิดเบิดมือนี่
เฮ็ดพุ่นนะ
แม่นบอกแล้ว
หยุดซักผ้า อ๋อฮะ <laughs> เมื่อใครตลาดเดี๋ยวค่ะ เจ้าก็เฮ็ดเป็นมือหยุดเจ้าเลยเด้
นั่นแหละกำลังเว้ากันอยู่โอเคทุกคนเพราะฉะนั้นไปกินตำบักหุ่งก็เด้อมันสีคลายขอกคลายเครื่องเบิด
อ้าว
คลิปนี้ก็ไปละจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะสบายด
ไปี สบายดี
สวัสดีจ้า
สบายดี